พร้อมหรือยังที่จะเดือด ฉากแอคชั่นเสี่ยงนรก ทะลุใหม่ ครบวงจรความมันไปกับเขา แฟรงค์ มาติน หรือที่รู้จักในนาม The Transporter
Seatbelts now.
กำลังรอคอยกันอยู่ใช่ไหม กับภาพยนตร์แอคชั่นเสี่ยงตายแบบมันของจริง ไม่เน้น CG ถึงเวลาที่ The Transporter Refueled จะมาจัดส่งฉากแอคชั่นระห่ำถึงใจแฟนหนัง แบบจัดเต็ม โดยฝีมือทีมงานสายแอคชั่นระดับโลก ทั้งผู้อำนวยการสร้าง Taken และผู้กำกับสายเดือดจาก Brick Mansion ซิ่ง เดือดโมนาโคลุกเป็นไฟ เข้าเกียร์เดินหน้า ซิ่งรถคู่ใจคันงาม ที่มาพร้อมเทคโนโลยีที่ล้ำเหลือร้าย เหยียบมิดใหม่ ล่าศัตรู บนท้องถนนอันงดงามของโมนาโค ถ้าศัตรูยังไม่ตาย ไม่มีคำว่าเหยียบเบรก ลุย สุดกำลังอะดรีนาลีนระห่ำทุกส่วนของร่างกายคืออาวุธ ทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว พร้อมใช้ซัดศัตรูไม่ยั้ง จัดเป็นความมันสะใจเต็มตา พร้อมท้าพิสูจน์เลือดแอคชั่นตัวจริง ของเอสไคลผู้รับบท The Transporter ที่ทุ่มเทฝึกฝนต่อสู้แบบ Martial Arts หรือการชกมวยด้วยตนเอง
Thought you John Wayne types just let it roll off your back.
That was the old days. Now we hold grudges and get revenge.
ทะยาน รถคู่ใจในฉากแอคชั่นกลางสนามบิน เตรียมสร้างช็อตระห่ำให้ผู้ชมต้องตาค้าง ทั้งฉากซิ่งแข่งกับเครื่องบินที่กำลังแล่นด้วยความเร็วสูง หรือฉากรถที่ทะยานพุ่งสู่งวงช้างเครื่องบินแบบทะลุเข็มไมล์
Is this the transporter?
เตรียมตัวมามันแบบไม่ต้องยั้งสายตา แฟรงค์ มาติน พร้อมจัดส่งฉากแอคชั่นถึงใจ ใน The Transporter Refueled คนระห่ำคว่ำนรก 3 กันยายนนี้